คุณผู้ชมเชื่อไหมคะ ว่ามนุษย์สามารถจมอยู่ใต้น้ำแข็งได้นานเกือบชั่วโมงโดยที่หัวใจหยุดเต้น แต่ยังกลับมามีชีวิตอีกครั้ง นี่คือเรื่องจริงของ Anna Bågenholm แพทย์หญิงชาวสวีเดน ที่ตกลงไปใต้น้ำแข็งในปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า เธอติดอยู่นานถึง แปดสิบ นาทีเลยค่ะ อุณหภูมิในร่างกายของเธอลดลงเหลือเพียง สิบสามจุดเจ็ด องศาเซลเซียส แต่แล้วปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้นเมื่อทีมแพทย์ช่วยเธอกลับคืนมาได้เกือบสมบูรณ์ และไม่ใช่เธอเพียงคนเดียวค่ะ ยังมีอีกหนึ่งคนนะคะ นั่นก็คือเด็กหญิง Erika Nordby จากแคนาดา ที่มีอายุเพียง สิบสาม เดือนเท่านั้น ซึ่งหนูน้อยคนนี้ค่ะ ได้ออกมาจากบ้านในตอนกลางคืน และในคืนนั้นนะคะ มีอุณหภูมิต่ำถึงลบยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสค่ะ หนูน้อยคนนี้มีสภาพหัวใจหยุดเต้นนานกว่า สอง ชั่วโมง อุณหภูมิร่างกายเหลือเพียง สิบหก องศาเซลเซียสเท่านั้น แต่แล้วปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้น หนูน้อยคนนี้ก็กลับมามีลมหายใจอีกครั้งเช่นกันค่ะ นักวิทยาศาสตร์อธิบายว่าในน้ำเย็นจัด ร่างกายเข้าสู่ภาวะคล้ายการจำศีล ระบบการทำงานช้าลง สมองใช้ออกซิเจนเพียงเล็กน้อย จนสามารถปกป้องชีวิตไปได้ เรื่องราวเหล่านี้พิสูจน์ว่าแม้ร่างกายมนุษย์จะเปราะบาง แต่ก็ยังซ่อนพลังที่ไม่ธรรมดาเอาไว้เสมอ แล้วคุณล่ะ เชื่อไหมคะว่ายังมีปาฏิหาริย์อื่นๆ ที่โลกนี้เก็บงำไว้ให้เราได้ค้นพบ หากคุณชอบคลิปนี้ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ที่ช่อง KP Family Fun ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ